สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Family นะคะ วันนี้จะพาพ่อโกโก้ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยว ไปที่ไหนคะ ไปดูนไปไกลเลย ไปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปซ้อมนะคะ ไปซ้อม ไปซ้อม ซ้อมอะไร ซ้อม ซ้อมรับรางวัลที่หนึ่ง แต่แต่ไม่ได้ถูกนะคะ วันนี้ไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูกค่ะ วันนี้ไป ไปรับเงินรางวัล เลขท้ายสองตัวเอง หกใบค่ะ หกใบ อยากไปเที่ยวเฉยๆค่ะ หาหาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่องเที่ยวก่อน <laughs> นานๆจะออก เดี๋ยวตอนนี้อยู่บนทางทางด่วนนะคะ ทางด่วน ทางด่วน อยู่บนทางด่วน อ้าวไม่ดี มีโกโก้ โกโก้พาไปนะคะ อยู่บนทางด่วนนี่ ซอยนนทบุรีสามสิบเก้า สนามบินน้ำ สนามบินน้ำ โอ้ย คิวเยอะไหมเนี่ย <laughs> เราไม่ เราไม่เคยมา นี่ มาเที่ยวนั่นแหละ โกโก้ ถือโอกาสมาเที่ยว นี่ Drive Thru ไม่ได้ Drive Thru ไหมเนี่ยมีรถเนี่ย รับรางวัลแบบ Drive Thru เราไม่ต้องไปอาคารจอดรถหรอก ทางเข้า ทางเข้า อ้าว
ต้องถามไหมครับ
ไม่ต้องถามอะ ห้องจ่ายรางวัล แต่เราจะไป Drive Thru นี่มันเก้าโมงแล้ว เขารับได้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสาม ถึงบ่ายสาม แต่ก็แปลกดีนะ มัน อ๋อ Drive Thru ตามป้าย Drive Thru Service ตามเข้าไปเลย <laughs> เออ รถ รถไม่ติดดีนะลูก
อืม
เออ ดีดีดี ชอบชอบ ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ ขำดี
อืม
จริงๆ รับออนไลน์ก็ได้ แต่แม่อยากมาเที่ยว อยากมาเที่ยวดู
เนี่ยซ้ายมือ
เหรอ โอเค นี่นี่ มีรปภรปภด้วยนี่ Drive Thru Service อ๋อ คิวไม่เยอะ คิวไม่เยอะ
หนึ่งเหรอ
เอ๊ะ มีช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ มีห้าช่อง ใช่ใช่ดูดูแล้วเขาแม่ดูแล้วเขาบอกมีห้าช่อง อ้าวดู
ยังไงอะ
ยังไงเดี๋ยวนะ เขาไวมากเลยเสร็จแล้วนะคะ
เล่นเกมรอ
รับเงินรางวัลเสร็จแล้ว สลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวหกใบนะคะ Drive Thru Drive Thru เข้าไป อยากมีประสบการณ์นะคะ ไวมากเลยสุดๆเลยสิบนาที เสร็จไม่มีการต่อต่อแถวไม่มีการต่อคิวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขับไปปุ๊บได้เลย ตอนนี้โกโก้อยากกินกาแฟ ร้านอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้อะเดี๋ยวจะไปวนกลับมา ร้านชื่ออะไรเนาะ
ทอมเลส
Bottom เหรอ
ทอมเลส
Bottomless อ๋อ Bottomless <laughs> ไม่รู้ไม่ชิน เดี๋ยวจะยูเทิร์นไป อ่า เดี๋ยวเลี้ยงแม่เลี้ยงโกโก้นะ เออ
พาไปเที่ยวอร่อยทอมเลส
พาไปเที่ยว Bottomless ร้านอยู่ใกล้สนามบินน้ำนี่แหละ ใกล้ๆไอ้ไอ้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละ อ้าว วนกลับมาแป๊บเดียว เดี๋ยวโกโก้กินทำกาแฟเป็นนะคะ แต่อยากมาอุดหนุนเขาว่ารสชาติของร้านเขาเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วจะไปเที่ยวพาหุรัตต่อ ชอบค่ะชอบ จะไปซื้อซื้อครีม ชื่ออะไรนะ
โอโลมา
โบโลพัสเออครีมโบโลพัสพ่อนี่แหละทำให้แม่รู้จักครีมโบโลพัสที่เป็นครีมของของอินเดียที่คุณภาพเยี่ยมมาก หลอดเล็กนิดเดียวนะคะ แต่คุณภาพใช้ได้สารพัดประโยชน์อะทาผิวหนังตรงไหนก็ได้ที่มันเนื้อแข็งๆแล้วก็แล้วก็กลายเป็นนุ่มๆอ่ะไปทาให้ยายอ่ะยายก็ชอบเนี่ยเนี่ยวันนี้จะไปซื้อให้ยายนะคะ เอามาหลายๆหลอดหน่อย ยายบอกอย่าใช้เยอะอย่าใช้เดินนี้เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด <laughs> บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้ซื้อให้ยายเออวันนี้วันนี้วันเที่ยวใกล้แล้วใกล้ Bottomless แล้ว ดูวิวก่อน นี่คือถนนสนามบินน้ำ วนมาแล้ว วนมาแล้ว เพื่อจะมาร้านร้านกาแฟร้านกาแฟ Bottomless เป็นร้านที่
เนี่ย
ที่ดังดังโอ้โหถึงแล้ว Bottomless จริงๆด้วย อาคารสีดำ อ๋อมีที่จอดรถด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า ที่จอดรถข้างหน้าอ๋อที่จอดรถจะมาอยู่ไกลร้านจัง แสดงว่าที่ร้านเขาไม่มีใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้อ้าวไม่น่า ขายเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็น
จอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
อ๋อ ที่ร้านจอดรถของเขาแต่ว่าห่างจากร้านเขาหน่อย
เดี๋ยว
เพราะสัญลักษณ์
อย่างนี้ดีกว่า
ทาอาคารนี่สีดำนี่
อย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ ร้านรถที่มากิน อ่ะ โอเค
ดูให้หน่อย
ครับครับ เดี๋ยวแม่ดูรถให้ อ่ะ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 
คนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ลงไปดูให้นะลูกนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก แป๊บเดียวแป๊บเดียว เราจะเดินไปแล้วนะคะ ไปไปร้าน Bottomless จอดรถที่หนึ่ง เดินไปร้านอีกที่หนึ่ง <laughs> นี่โกโก้นี่โกโก้นี่ทำกาแฟเป็น แต่อยากอุดหนุนร้านเขา เพราะร้านเขาดัง ดังมาก มากโกโก้ร้านร้านเขาดังมาก อันดับที่เท่าไหร่ลูก
ก็ top สิบอ่ะ
top สิบอ๋อ top ten เหรอลูก อ๋อ top ten อ๋ออ๋อร้าน top ten โอเค โอเค ใส่หน้ากากก่อนอืมถนนสนามบินน้ำนะคะ บรรยากาศก็ดีนะ ต้นไม้เยอะดี ร่มรื่น ร่มรื่น ไหนไหนลูก โอเค อ่ะอ่ะมีร้านอะไรเนี่ย โรตีมะกะบะอะไรเนี่ย โอ้ความรักเฮาส์นี่ร้านอาหาร อืม อ่ะ เดินไกลเหมือนกันเนาะ อ๋อ ออกกำลังกาย Bottomless Open Daily seven เอ เอ็ม to อ่า eighteen พี เอ็ม ดูบรรยากาศก่อน โอ้ หอมกาแฟจัง ประตูเปิดปุ๊บหอมกาแฟปั๊บเลย <laughs> ขำมากเลยชอบพ่อโกโก้นี่เป็นคนชอบกาแฟนะ แม่ชอบช็อกโกแลต โกโก้จะพามากินกาแฟ coffee Roaster Coffee Roaster หอมกาแฟจัง อืม
แม่เอาอะไรไหมโอ้พวกเราลองที่
ไหนลูก
ลาเต้เย็น
ที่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 ร้านนี้อะไรอร่อยลูก
<laughs>
อ๋อลาเต้เหรอ
ลาเต้เย็นแม่แม่แม่จะเอาอะไรไม่มีช็อกโกแลตอยู่นี่
ลาเต้ อ๋อ
เดี๋ยวนะนี่ช็อกโกแลตอยู่นี่
อ๋อ
ลองช็อกโกแลตไหม
เหรอ ไม่ ลาเต้แม่อยากลองลาเต้
ใช่ครับเป็นคาปูมันจะเป็นแบบอ่า texture โฟมๆหน่อยจะไม่มีน้ำแข็งในแก้วเลยจะเป็นแบบปั่นกับอ่าตัว smooth เนี่ยครับจะเป็นเหมือนมิลค์เชคอะครับใช่เป็นเย็นใช่ครับ
อ๋อเป็นเย็นเย็นแบบมิลค์เชค เอ๊ะยังไงดีอะ
เย็นแบบมิลค์เชค
มันมันจะเป็นคาปูแบบโฟมๆทั้งแก้วเลยครับ
ถ้ามาครั้งแรกแน่นอนลองอันนี้ใช่ไหม
หมายอ่าหมายถึงว่าถ้า แบบไม่อยากทานหมายถึงว่าที่ขายดีอะครับก็จะมีลาเต้โคคาปูแล้วก็ตัวเนี้ยครับ texture เดียวกันเลยตัวเนี้ยจะมีความหวานแล้วก็มีเกลืออยู่ข้างบน
อ๋อ
เกลือจะไปตัดความหวานมันจะนวล
อ่ะอันไหนขายดีสุดคะอันไหน
ก็อันเนี้ย
ๆใช่ครับประมาณตัวติดดาวนะครับเป็นตัวที่ขายดีใช่
อ๋ออันนี้เหรอ โอ้ อ๋อ
หรือแม่จะลองโคคาปูชิโน่
อ๋ออ๋อ อ๋อ ก็ได้ได้
อ่ะก็ก็อย่างละแก้ว
ได้ได้ได้
ได้ครับ
แม่เอาโคคาปูชิโน่โกโก้เอาลาเต้อ่า
ครับ ได้ครับเป็นหวานปกติทั้งสองเลย
ก็ได้ได้
อ่าใช่
นะครับ
หวานปกติค่ะ
ครับสองร้อยบาทครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก แม่ชอบแม่ชอบแม่ชอบกลิ่นหอมนะชอบกลิ่นหอมนะลูกแม่ชอบ ไม่เอา ไม่เอาครัวซองกลัวไขมัน กลัวไขมันค่ะกลัวไขมันทดลองกาแฟอย่างเดียว มามาหาที่นั่งกันตรงไหนดีลูก เนาะ คลาสสิกดีนะ ก็ Coffee Roaster แปลว่าอะไร โรงคั่วกาแฟ โรงคั่วกาแฟ สุดยอด โรงคั่วกาแฟ นี่ เออ ถ้าถ้าคนชอบคลาสสิกคลาสสิกก็ก็มานี่แหละเนาะ มานี่แหละ เออ แล้วเสร็จแล้ว สุด ยอดสุดยอด เดี๋ยวตั้งชื่อ เดี๋ยวนะ ลืมของตัวเอง ชื่ออะไรนะ อันเนี้ย ชื่ออะไร ชื่ออะไรลูก อันเนี้ย
โคคาปูชิโน่
คาปูชิโน่
เออ เอาเป็นว่าอันนี้คือคาปูชิโน่ของ
คาปูชิโน่
signature ของที่นี่
นี่ลาเต้
ลาเต้ธรรมดา
อ่า ได้สามดาวเลยเหรอ
สามดาว
ทั้งสองอย่างสามดาวนะ
สองอันแล้วก็เนี่ยลายของแก้ว
อ้าว สาว ทีนี้จะมากินกัน มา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 พาพ่อมากินกาแฟ อ้าว มา คาปูชิโน่ ชิมก่อน ลาเต้ อ่ะ ภาพสะท้อนอ่ะ มืดอ่ะ
ไม่เป็นไร
มืดอ่ะมืดอ่ะ
ไม่มันมันต้องมันต้องส่องเข้ามา
เหรอ เหรอ ไหนแม่ขอดูแม่ เออ อย่างนี้ เออ พอ พอ พอแม่นั่งอยู่ ยืน ยืนอย่างนี้ไม่สะท้อนอ่ะ
เราจะยืนกินเหรอ
เออ ไม่ ไม่ ไปหามุม หามุม หามุม ว่า เดินอ้อมเป็นวงกลมดู อ้า มุมนี้ดี เออ ชูกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสั่ง
แล้วคาปูชิโน่
ใช่ร้อน
เอามา จะชิมให้ดู อ่ะ สามดาวของเขานะ ไม่ถึงห้าดาวเลยเหรอ โกโก้อร่อยอ่ะ
นั่นแหละเนี่ย
แม่เป็นคนไม่ได้ชอบกาแฟ
ไม่กินกาแฟใช่เห็นไหมเห็นไหมก็บอกแล้วไงเชื่อยัง
คนไม่ชอบกาแฟมันอร่อยอ่ะ เออพ่อแม่ชอบช็อกโกแลตอ่ะ
อ่ะเชื่อยังล่ะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว อืม โกโก้มาแกะสูตรแล้วเนี่ย
อืม
แอบแอบแอบบอก
<laughs>
แอบบอก โกโก้เอาหลอดมาจิ้มของแม่ดิ ทดสอบทดสอบว่ามันอร่อยจริงๆเพราะว่าปกติแม่แม่ไม่ได้เป็นคนเอ่อคนไม่กินกาแฟแล้วพูดได้อ่ะ
ไม่กินกาแฟ
มันหอมอ่ะ เป็นไงลูก
โห
เป็นไง แม่ให้ชิม แม่ให้ชิม
เต็มสิบ
แม่แม่ก็ให้เต็มสิบ พ่อให้เท่าไหร่พ่อ พ่อเนี่ยพ่อ พ่อพ่อโกโก้เนี่ย เนี่ยยืนอยู่ข้างแม่เนี่ย
เออลาเต้ก็ดีนะ ลาเต้ก็ดี
อ่ะแม่ชิมไหม
ชิม
อ่ะแม่หลอดแม่ล่ะ
อ่าใช่
นี่คือเกิดการมา
ไม่เหมือนกันนะ
การมาชิม
จะมีชิมกาแฟ อืม
อีกทีนึง
นึกถึงพ่อเลย
พ่อ ลาเต้เขาอร่อยนะพ่อ
เนี่ยแหละเนี่ยวัด Bottomless เนี่ยแหละ Bottomless
ร้าน Bottomless พ่อ
นนทบุรี สนามบินน้
สนามบินน้ำนนทบุรีนะ นี่สาขาแรกนะ สาขาแรก แต่เขามีมีถึงเจ็ดสาขานะพ่อ
ำอืม
คือขำอ่ะมาต่อไปก็คือการกินจริงๆ เมื่อกี้ชิมโก้ว้าว แม่กินหมดเลยนี่ ดูดูแก้วแม่สิเนี่ย กาแฟหมดแล้วเนี่ยโกโก้ก็กินหมด แสดงว่าอร่อยมาก อันนี้นี่โกโก้ไปซื้อ
เมล็ดกาแฟ
เมล็ดกาแฟ Bottomless เอ อี ซี
Blend
Blend
ใช่ก็เป็นตัวเดียวกับที่
ไทยลาว
บราซิล
อินโดนีเซีย
จะเอาอินโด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 
อ๋อ
เอาไม่ใช่บราซิล
สามประเทศ เมล็ดพันธุ์กาแฟสามประเทศรวรวมกัน
ใช่ มันกลายมาเป็นอันเนี้ย
กลายมาเป็นอันนี้ อ้าว เราจะไปทดสอบทดสอบ ทดสอบทำรสชาติ
ใช่
Coffee Roasters
ใช่
อ้าว ถุงก็สวย เท่ดี
อันเนี้ยแหละ bottomless หน้าตา
อ๋อ หน้าตาของ
มันคือมันคือด้ามชง
มันคือด้ามชง
ใช่นี่คือ bottomless
อ๋อ อ้าว ถุง ถุงเขาออกแบบดีออกแบบดี
อันนี้คือเครื่องคั่วเครื่องคั่วกาแฟ
เครื่องคั่ว
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้คือเครื่องชง
อันนี้คือเครื่อง เครื่อง เครื่องชง
เครื่องชงที่อยู่หน้าร้านตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็แก้วกาแฟ
ว้าว อันนี้ นี่ นี่ นี่คือถ้วยกาแฟ
ถ้วยลาเต้
เครื่อง
อันนี้อันนี้คือกาแฟกาแฟตอนใช่
เครื่อง เครื่องชง ราคาตั้งแปดแสน สุดยอด
ใช่
สุดยอด
ใช่ครับหน้าร้าน
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ขอดูหน่อย อยู่ต่อหน้าเครื่องใหญ่ๆ สุดยอด สุดยอด อืม เราอุตส่าห์มานั่งกินสาขาแรกนะเนี่ย มารับเงินรางวัลแล้วได้โอกาสชิมกาแฟด้วย ขนาดแม่ไม่ใช่คนคอกาแฟ
คอกาแฟ
แต่แต่ดันกินกาแฟ
ชอบ
ดื่มกาแฟได้แบบพ่อนี่ สุดยอด สุดยอดแล้ว ไป เราดื่มหมดแล้ว เราจะไปพาหุรัตต่อไปซื้อโบโลพลัส
กันต่อ ใช่
ให้ยาย ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมช่อง Happy Family นะคะ Please subscribe Happy Family. Bye bye. Bye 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 bye.